สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MI ศูนย์ ศูนย์ สอง อี พี นี้เป็น อี พี เก้า ค่ะ เราจะมาถักตาข่าย คลิปตาข่ายคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ เรามาดูวิธีถักตรงด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นชายเสื้อ อันนี้เป็นเส้นยาวนะคะ แล้วก็มีลายพัด เรามาดูวิธีถักทางยาวออกมาแบบนี้ค่ะ เวลาเราถักตาข่ายนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีใกล้ๆมือเราก็คือเข็มหมุด มีเข็มโครเชต์แล้วก็ไหมที่เราจะเดิน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถักนะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะ เรามาเริ่มต้นถักค่ะ เข็มหมุดได้ใช้ตลอดนะคะ เราต้องยึดตึงตัวนี้ไว้ ไม่ให้ขยับ ถ้าจะขยับให้ขยับน้อยที่สุด แล้วเรามาดูตัวตารางด้านล่างเรา ลายเส้นมันจะกำหนด อย่างตรงนี้มันจะเป็นทะแยงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราถักโซ่สามก่อน พอโซ่สามเสร็จแล้วจบมุมด้านล่าง เวลาสะกิดสะกิดด้านบนงาน ตรงนี้จบสามเหลี่ยมเล็กนะคะ โดยการที่ถัก X แล้วขึ้นโซ่ต่อ โซ่สาม ยึดหมุด อันต่อไปค่ะ มันจะโยงขึ้นข้างบน นี่นะคะ เส้นมันจะขึ้นแบบนี้ แล้วมาเชื่อม พอเราถักโซ่สามเสร็จแล้ว มุมมันเชื่อมตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอ รวบ เราพยายามวางงานให้ถนัดมือค่ะ ถ้าเราไม่ถนัดท่านี้ เราหมุนได้นะคะ หมุนจนเราถนัดเพื่อที่เราจะถักพอหนึ่งคอได้ มันเป็นการถักพอหนึ่งคอคว่ำมือ แทงผ่านงานด้านหลังก่อน เอาห่วงเข้ามามีสามห่วง รวบทีละสอง จุดที่ยากก็คือจุดที่รวบตรงเนี้ย ประคองไหมให้ดีค่ะ พอเราได้งานแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ดูเส้นต่อว่าเส้นจะไปทางไหน เส้นมันจะโยงแบบนี้นะคะ โซ่สาม แล้วมันก็จะมาเชื่อมฝั่งทางนี้ จุดนี้เรายึดก่อน โซ่สามค่ะ เป็นตัวเดิน หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราถักช่วงที่เป็นตัวแคบแบบนี้นะ เราต้องดูว่าลายมันขึ้นมายึดข้างบนกับข้างล่างด้วยไหม มันจะถักซิกแซก พอโซ่สามเสร็จแล้วมันเชื่อมข้างบนค่ะ เชื่อมโดยการถักพอหนึ่งคอ รวบสอง สอง แล้วเราก็ดูลายเราต่อ มันจะเป็นโซ่สาม แล้วลงมาข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม วางงานทาบลงไปที่ลายเรา แล้วยึด ยึดค่ะ โซ่สามเสร็จแล้วมันจะมาเชื่อมตัวล่าง หมุดทางฝั่งนี้ถ้าเราถักเสร็จแล้วเราสามารถถอดได้ โซ่สามจบด้วยพอหนึ่งคอ ขึ้นมานะคะ รวบสอง รวบสอง พอลงมาแบบนี้เสร็จแล้ว มันจะขึ้นเป็นตัวแหลมเพื่อเอาไปเกี่ยวกับข้างบนค่ะ โซ่สาม โซ่สามเป็นตัวเดินนะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วมันเกี่ยวตรงนี้ เกี่ยวโดยการแทงดึงผ่าน แล้วมันก็ลงมาข้างล่าง โซ่สามเป็นตัวเดิน ลงมาข้างล่าง มันชนพอดีนะคะ จบโดยการแทงแล้วดึงผ่าน หรือจะถักเป็น X ก็ได้ค่ะ นี่ เรายึดแล้วเราจะเห็นลาย ยึด ยึดให้ขยับได้น้อยที่สุด แล้วเรามาดูนะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่สาม แล้วมาเชื่อมที่จุดนี้ โซ่สาม แทงยึดไว้ก่อน เชื่อมต่อข้างบน พันหัวเข็มค่ะ ดันหัวเข็มยาวแล้วรวบทีละสอง สอง หลังจากนั้นเราดูงานต่อ มันจะขึ้นเป็นโซ่สามแล้วมาเชื่อมตัวบน ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เวลาถักต้องโยงและยึดนะคะ อันนี้ยึด โซ่สาม พอวางแบบนี้เสร็จแล้วเราจะเห็นเส้นที่ขึ้นข้างบน มันเชื่อมเป็นพอหนึ่งคอ ถักพอหนึ่งคอคว่ำมือ รวบสอง สอง วางงานแล้วเราจะเห็นจุดที่ไปต่อ มันจะเป็นโซ่สาม แล้วมายึดข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม ยึดค่ะ ยึด ลงมาตรงนี้นะ ยึดให้ขยับน้อย แทง ถักเป็น X X คว่ำมือ แล้วเราก็ถักโซ่สาม ดูลายที่เราขีดไว้นะ โซ่สาม เสร็จแล้วมันยึดทางนี้ค่ะ ยึดเป็นตัวยาว เราก็ถักเป็นพอหนึ่งคอ ถ้างานมันขยับเราจะดึงยาก เราต้องเอานี้เสียบ ให้มันดึงได้ง่าย นะคะ ถ้ามันไม่ขยับเราจะดึงได้ง่าย พอมันได้เป็นพอหนึ่งคอเสร็จแล้วมันวางท่านี้ ลายมันจะขึ้นข้างบน เรายึดนี่ค่ะ อันนี้เป็นการถักตารางหกเหลี่ยมแบบซิกแซกนะคะ ขั้นตอนการถักมันจะเหมือนเดิม แต่เราต้องดูลายว่าลายเรามันโยงไปทางไหนอันต่อไปก็จะเป็นโซ่สาม โซ่สาม แล้วเชื่อมข้างล่าง สี่ ห้า หก ยึดก่อนค่ะ จะเห็นลาย ยึด ยึดตัวนี้ เราจะเห็นตัวที่มันจะต้องให้เราเชื่อมอยู่ด้านล่าง ถ้าเราถักตารางหกเหลี่ยมนะคะ แล้วขีดลายไว้ข้างล่างแบบเนี้ยเราจะหาทางไปได้ง่าย ตัวนี้ถ้าเป็นตัวสั้นเราใช้ X ได้ อ่า แล้วเราก็ดูลายต่อ ลายมันจะมาแบบนี้ โซ่สาม เรายึด ยึดตัวสั้นค่ะ ยึดตัวสั้นเราก็ใช้ X ได้ หนึ่ง สอง สามต่อไป มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ โซ่สาม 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 แล้วลงพอหนึ่งคอ ไปนะ เราถักโซ่สามก่อนค่ะ โซ่สามเป็นมุมแรก สอง สาม ต่อไป ดูตัวนี้นะ พอมันถักโซ่สามขึ้นมา โซ่สามตัวที่สอง มันจะมาเกี่ยวกับตัวนี้ค่ะ สี่ ห้า หก ยึดค่ะ การถัก ตาข่ายหกเหลี่ยมของ Irish Crochet คือการถักโยงและถักยึด ยึดค่ะ ต่อไปเชื่อมต่อข้างบน ต้องให้มันขยับน้อยที่สุด เพราะว่างานเราตรงนี้โมทีฟเรามันนิ่มนะ ตัวนี้ แทงค่ะ พอเราแทงเสร็จแล้วเราดึงผ่าน โซ่สามแล้วนะคะ โซ่สามแล้ว พอโซ่สามเสร็จแล้วนะ มันยึดข้างบนอีกรอบ แล้วค่อยจบพอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง สาม โยงข้างบนค่ะ โยงข้างบนเราโยงเป็นตัวสั้นก็ได้นะคะ โยงเป็นตัว X ก็ได้ แทง ดึงห่วงออกมา รวบ แล้วจบพอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้ นี่ ถ้าเราดูอย่างนี้เสร็จแล้ว งานเรามันไม่มีทางไปได้แล้วนะคะ มีอยู่สองวิธีที่ทำก็คือตัดไหมแล้วเก็บเศษ หรือ วิธีที่สอง วิธีนี้นะ จะเนียนกว่าการโยงโซ่ เราตัดไหมค่ะ ให้เหลือเส้นยาว แล้วเราจะใช้เข็มปักคอสติชเนี่ยค่ะ เดินเส้นซ่อนไปข้างบน มันจะสวยกว่า วิธีโยงด้วยโซ่นะคะ เราก็โยงมาจนเราสามารถถักต่อได้ มันจะเริ่มตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ต่อไหม วิธีต่อไหมให้ปมเล็กนะคะ หนึ่งเส้นอยู่ข้างล่าง หนึ่งเส้นอยู่ข้างบน วางแบบนี้ค่ะ อันนี้เส้นจากกลุ่มนะ หมุนเส้นข้างล่าง พันรอบ ลงมาตรงกลาง เอาเส้นนี้เข้ามา วิธีต่อไหมช้าๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ลงไว้ อยู่ตรงด้านบนตรงมุมตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ แล้วเราก็ดึง เราก็จะสามารถถักต่อได้ ตรงนี้เป็นเทคนิคการ โยงไหมค่ะ เราถักมามันก็จะเป็นโซ่สามนี่นะคะ โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก พวกนี้ถอดได้ พอลงมามันก็จะมายึดตัวนี้ พอยึดตัวนี้เสร็จแล้วมันก็จะมาโยงพอหนึ่งคอ จับให้ถนัดมือนะคะ โยง หมุนอย่างนี้ รวบพอหนึ่งคอ มันก็จะได้เป็นงานออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะถักโซ่สามโยงพอหนึ่งคอลงมา ต่อไปโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โยงพอหนึ่งคอลงมาด้านล่างค่ะ พันหัวเข็ม พอเราถักโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ มันจะโยงพอหนึ่งคอลงมาข้างล่าง พันหัวเข็มลงมาในช่อง ดึงห่วงออกมารวบ สอง แล้วก็รวบ สอง แล้วเราก็ดูต่อ มันจะขึ้นแบบนี้ค่ะ โซ่สาม แล้วก็โยง โซ่สามนะ ยึด โยงด้วยพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มแทงทะแยง ดึง รวบ สอง ข้อมือต้องหมุนได้นะคะ ข้อมือขวา ต่อไป เรามาดูตรงนี้ มันจะขึ้นโซ่สาม โซ่สาม แล้วมาถักพอหนึ่งคอตรงนี้ค่ะ สอง สาม โซ่หก ยึดมุมนี้ แล้วพอเบี่ยงมามันจะกลายเป็นมุมนี้ งานจะจบด้วยพอหนึ่งคอลงช่องนี้ค่ะ เราต้องถักหมุนกลับด้านได้นะคะ หมุนกลับด้าน ถักบน ถักล่าง รวบ พอหนึ่งคอค่ะ ถ้าแบบนี้เราไม่ถนัด เราสามารถหมุนตัวแม่แบบเราได้ เพื่อให้เราสามารถรวบพอหนึ่งคอได้ แล้วพอเราถักแต่ละอันเสร็จแล้วเราโยง โยงแล้วยึด บังคับให้มันอยู่ตรงตารางที่เราเขียนไว้ แล้วเราก็ดูลายต่อ อันต่อไปเวลามันขึ้นมันขึ้นแบบนี้ โซ่สาม โซ่สาม แล้วพอหนึ่งคอลงตรงนี้ค่ะ สามบวกสามเป็นหก เราใช้โซ่สามในการเดิน เพราะฉะนั้นถ้าเราถักโซ่หก เราโยงสาม แล้วปัดมา จบพอหนึ่งคอที่ช่อง มันจะลอดผ่านใต้ชิ้นงานนะคะ ถ้าเราไม่ถนัดเราสามารถหมุนแบบนี้ เพื่อให้มือเราถนัดได้ แล้วเราก็กลับ นี่ค่ะ พอเรากลับมาเราก็จะเห็นทางที่เดินต่อ ยึดไว้ก่อนนะคะ โซ่สาม แล้วมันจะยึดข้างบน ตารางนะคะ ถักขึ้นก็ได้ ซ้ายได้ ขวาได้ ถอยหลังได้นะคะ ทำได้ทั้งหมด ตัวนี้โยงตัวสั้น โยงเป็นตัว X พอโยงตัว X เสร็จแล้ว เราดูตารางต่อ โซ่สาม โซ่สาม สาม แล้วก็จบด้วยพอหนึ่งคอ เป็นโซ่เก้านะคะ สามด้าน ยึดก่อนค่ะ แล้วโยง โยงโซ่สาม ลงหมุดที่หนึ่ง โซ่สามมาลงหมุดที่สอง จับบังคับมันให้มันลงในแบบที่เราเขียน ต่อไปมันจะจบด้วยพอหนึ่งคอ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตัวตารางนะคะ จะมีตารางตาข่ายค่ะ จะมีเป็นจุดๆให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเส้นยาว ตอนที่ถักวงกลมจะถักง่าย ให้ระวังตรงที่เวลามันเอาไปเชื่อมกับโมทีฟอะค่ะ อันนี้ถักแบบถอยหลัง ยึดแทงเข้าไปในโซ่ค่ะ แล้วก็ยึดเข้าไปที่แม่แบบเลย พอเราได้แบบนี้ มันจะเป็นไปตามรูปที่เราถัก เราก็ยึด ยึดค่ะ แล้วดูอันต่อไป โซ่สาม สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ เวลายึดนะคะ แทงเข้าไปในโซ่ แล้วปักเข้าไป พอวางมาแบบนี้เสร็จเราจะเห็น เวลามันจบ มันจบด้วยการถักพอหนึ่งคอค่ะ พอหนึ่งคอมันก็จะอยู่มุมตรงนี้ เราก็สามารถถักต่อไปได้ เวลาเราดูลายนะคะ อ่ะ พอมันลงตรงนี้เสร็จแล้วนะ อันต่อไปมันก็จะถักโซ่สาม แล้วก็มายึด ยึดพอหนึ่งคอนะคะ โซ่สาม ยึดพอหนึ่งคอ แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้ค่ะ ขึ้นตามตารางตัวนี้ เชื่อมต่อมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นทางยาว เป็นตะข่ายแบบที่สองนะคะ ตะข่ายทางยาว ตะข่ายซิกแซก ลองฝึกมือต่อนะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใครค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เป็นภาพนิ่งนะคะ คุณสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถดูได้เลย แต่ถ้าดูผ่านมือถือ คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอมันจะถูกซ่อนอยู่หลังชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอ แล้วคำอธิบายใต้คลิปมันจะโชว์ออกมา เราก็สามารถตามลิงก์ไปได้ เข็มโครเชต์ที่ถักตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจลิงก์ก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกันค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ